สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดินนะคะ อยู่ที่บ้านนาแก้วตำบลนาแก้วอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ดินนะคะเหมาะสำหรับปลูกบ้านนะคะ สร้างบ้านนะคะ ทำรั้วไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะทำบ้านได้เลยนะคะ อันนี้ดาจะเริ่มไลฟ์จากถนนเส้น 22 นะคะ สกลนครพนมหรือถนนนิตโยนะคะ อันนี้ก็แถวหน้าตลาดท่าแร่นะคะ ก็จะมีโรงเรียนเซนต์โยเซฟ ท่าแร่นะคะ แถวหน้าโรงเรียนนะคะ แถวหน้าโบสถ์นะคะ แถบนี้นะคะจะเป็นชุมชนชาวคริสต์นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ออกจากท่าแร่ไปประมาณสัก 3 กิโลนะคะ สัก 3 กิโลเข้าถึงพื้นที่ประมาณ 3 กิโลนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์นะคะ ก็จะขับรถนะคะ พาไปยังพื้นที่นะคะ ข้างหน้านะคะ ถ้าตรงไปข้างหน้าก็จะไปนครพนมนะคะ ไปสะพานมิตรภาพไทยลาวไปประเทศลาว ถ้ากลับหลังก็เข้าสกลนครนะคะ หรือเลี้ยวขวาตรงแยกบ้านธาตุก็ไปอุดรธานีได้นะคะ ข้างหน้านะคะ ตรงไฟแดงนั้นก็จะเป็น ตลาดท่าแร่นะคะ นี่ก็ถึงตลาดท่าแร่นะคะ ตลาดท่าแร่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะคะ โลตัสนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ตลาดท่าแร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดท่าแร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดท่าแร่นะคะ ออกจากตรงนี้ไปประมาณ 3 กิโลนะคะ ก็จะไปถึงแปลงที่ดินนะคะ แยกข้างหน้านะคะ ก็จะเข้าอำเภอโพนนาแก้วนะคะ เลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะเข้าอำเภอโพนนาแก้วนะคะ ตรงที่รถออกมานะคะ เข้าไปประมาณสัก1 กิโลนะคะ ก็จะไปเจอแปลงที่ดิน อ๋อตัดออก วันนี้นะคะก็มาถึงหน้าวัดบ้านนาแก้วนะคะ จากถนนเส้น22ลงมานะคะถึงวัดบ้านนาแก้วนะคะสี่แยกวัดบ้านนาแก้วเลี้ยวซ้ายนะคะน้องทิพย์ก็จะพาเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าเลี้ยวไปทางขวาก็จะไปหนองหานนะคะบ้านแป้นนะคะอันนี้เลี้ยวมาทางซ้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านนาแก้วนะคะ เลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ แปลงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม มีบ้านคนอยู่ด้วยนะคะ อันนี้นะคะเขาปลูกมันสำปะหลังไว้นะคะ
ถ้าไม่เวียน
วันนี้ก็มากับน้องทิพย์ตามเคยนะคะน้องทิพย์สวัสดีค่ะคุณคิมสวัสดีค่ะ
ตอนเช้าออกมา
แปลงนี้นะคะท่านผู้ชมติดถนนคอนกรีตสวยมาก
คอนกรีต ทำรั้วพร้อมเสร็จสรรพนะคะ
เจ้าของเสนอขายเท่าไหร่นะคะน้องทิพย์
350,000 บาทค่ะ
แปลงนี้เจ้าของเสนอขาย 350,000 บาทนะคะพร้อมโอนเนาะโอนให้ด้วย
พร้อมโอน
ทางฝั่งนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ ถนนคอนกรีตเดี๋ยวขากลับจะพาออกไปทางนี้ก็โค้งออกไปท้ายอีกตัดใส่ลาดยางอีกทางหนึ่ง โค้งเข้าไปหมู่บ้านเหมือนเดิมค่ะ ถนนคอนกรีตกว้างนะคะเนี่ยกว้าง5 เมตร
ทำ กว้าง 5-6 เมตรเหมือนเนาะทิพย์เนาะ6
ค่ะ
เมตร
6 เมตร รถสวนกันได้สบายสบายเลย
น่า
เดี๋ยวเขาก็จะเอามันออกนะคะ อีกไม่กี่เดือนเขาก็จะเอามันออกแล้ว เราก็มาปลูกต้นไม้เพิ่มได้เลย หรือจะมาสร้างบ้านจะมาทำอะไรก็ทำได้เลย สบาย สำหรับคนต่างจังหวัดมาซื้อไว้ทำบ้านหลังเล็กๆอยู่เนื้อที่กำลังพอดี
มีบ้านคนอยู่นะคะ หลายหลังนะคะ ไฟฟ้าลากมาประมาณสัก100 เมตรนะคะไฟฟ้าก็ถึงถือว่าถึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ หลังเพราะว่าบ้านหลังสุดท้ายเขาก็ลากไปลากแต่เขาลากจากข้างหลัง น้ำประปาก็อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็ต่อสายมาใช้ได้เลย
ไฟฟ้าน้ำประปาถึงนะคะ แปลงนี้ ข้างหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ สวยนะคะ เจ้าของเสนอขาย 350,000 บาทพร้อมโอนให้ด้วยนะคะ แปลงนี้ สวยงามมาก หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตประมาณเท่าไหร่นะน้องทิพย์
20 เมตรค่ะ
หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต20 เมตรนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับ1 ไร่
ใช่
ดาไม่ได้พา ลงไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงไปเลยเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีต้นว่านะคะ มีต้นไม้ใหญ่ประมาณ1 2 3 4 5 6ประมาณ10 ต้น
มีต้นไม้ใหญ่ๆด้วยเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
มาไม่ต้องทำรั้วนะคะทำบ้านได้เลยนะคะ
มีต้นว่าออกลูกดกมาก
ทางด้านหลังติดถนนสาธารณะไหมทิพย์
ติดค่ะ
อ๋อติดถนนสองด้านเนาะ
ค่ะ
ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะแต่ด้านหลังเป็นถนนลูกรังเนาะ
ค่ะเป็นถนนลูกรัง
เดี๋ยวให้น้องทิพย์นะคะพาออกไปนะคะทางด้านหน้านะคะตรงไปทางด้านหน้านี้นะคะขับรถลงไป ตัดกับถนนลาดยางอีกเส้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ